สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะ วันนี้ ผมนะครับผมเราหายหน้าหายตากันไปนานมากเลยนะครับผมกับผมเองนะครับผมช่างไก่จาก Smile IT Service กันนะ วันนี้ก็ พอดีมันมีงานตัวหนึ่งนะครับผมซึ่ง ได้รับมานะครับผมแล้วก็เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ เนี่ยเห็นนะ ผมใส่ถุงมือนะครับ ก็คือนี่ คือ iPad 6 นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นว่าผม เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดกงติดกาว แล้วก็ อันนี้เทปใสแต่ไม่ใช่เทปใสไอ้แบบที่แปะแล้วแบบเหนียวๆอะไรเงี้ยนะ มันจะมีเทปใสอีกแบบหนึ่งอะแปะ มันจะไม่ทิ้งคราบกาวเนี่ยผมแปะไว้แปะรอบๆเลย จริงๆจะมีตัวหนีบ ก็ได้นะครับผมหรือใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตัวหนีบต้องหนีบให้เป็นนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวไปหนีบกระจกแตก ก็ นี่ครับ เรียบร้อย สามารถใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยว โอเค นี่อันนี้ เนี่ย อันนี้คือที่ ลูกค้า มีปัญหานะครับ แตกมาแล้วก็เราทำการเปลี่ยนให้ นะครับผม ใช้งานได้นะ เดี๋ยวนะขออนุญาตถอนนิดนึง นะครับ อุ้ยชุ่มมือ เพิ่งนี่ครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ไม่มีปัญหานะ นี่ครับ ลากได้หมดนะ ใช้งานได้หมดแล้วนะครับ กิ๊บสนิทเลยไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแนะนำเลยนะ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะใช้บริการของ Smile IT Service นะครับผมก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับผมทางแฟนเพจทางchannel YouTube นะครับผมสามารถ search ทาง Google ได้เลยนะครับผม Smile IT Service หรืออย่างเช่นรับซ่อมคอมนะครับผมรับซ่อม Apple รับซ่อม MacBook iPad อะไรพวกนี้นะครับแน่นอนในนั้นจะมีชื่อ Smile IT Service สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับหรือนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยหรือถ้าเกิด คิดว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเราก็สามารถใกล้ที่ไหนก็สามารถติดต่อที่นั่นก่อนได้เลยนะครับมันก็จะมีทาง ที่นี่นะครับผม Terminal Asok นะครับผมย้ำว่าห้าง Terminal Asok นะครับชั้น 2 นะแล้วก็ ห้าง Union Mall นะครับ Union Mall ลาดพร้าวชั้นใต้ดินนะครับใครอยู่ละแวกนั้นสามารถแวะเวียนเข้าไปกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ ที่ Mega Bangna นะครับผมอยู่ชั้น1นะครับผมโซนที่จะใกล้ทางบิ๊กซีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะไปทางสำนักงานใหญ่ของผมนะครับก็จะอยู่ที่ ไอฟิลบางนานะครับผมจะอยู่ที่วงแหวนกาญจนานะครับ ทางไปสุวรรณภูมินะครับผมซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเผื่อใครอยากจะเจอกับ คุณฮาร์ดนะครับผมหรือช่างฮาร์ดที่เราจะพบเห็น หน้าตากันบ่อยๆนะครับผมก็สามารถแวะเวียนไปที่นั่นได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดจะมาหาผมก็สามารถแวะมาที่สาขา Terminal Asok นะครับหรือถ้าเป็นช่างท่านอื่นก็สามารถติดตามชมกันได้เลยนะครับวันนี้ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีคลิปอะไรนะครับผมหรือมี Live หรืองานอะไรนู่นนี่นั่นทางเราก็จะมาทำการ ให้สรุปให้ท่านดูหรือว่าถ่ายให้ท่านดูนะครับผมวันนี้ผมช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย